อ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ๆนักวิเคราะห์ดูมองภาพตลาดยังไงประเด็นการเมืองทุกอย่างหลายๆอย่าง พูดคุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธานะครับหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนและนักเศรษฐศาสตร์สายงานวิจัยลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะคุณกรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะ
คุณเอกคุณออสคุณโจ้และนักลงทุนทั้งผู้ฟังครับ
ครับ ครับเรามีมุมมองไงบ้างครับเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดทั้งการเมืองและก็ตลาดหุ้น
ครับ ทำไมบวกไป14จุด
อ่า
โอ้ช็อกเหมือนกันนะตอนแรกผมว่าไม่ใช่แค่ผมนะ
อ่า
หลายๆท่านและก็ทั้งเพื่อนๆเราโบรกเกอร์อื่นๆก็คิดว่าถ้าศาลวินิจฉัย คำตัดสินออกมาเนี่ยถ้าเป็นการ รับเรื่อง รับไว้แล้วก็ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆแบบเนี้ยหุ้นน่าจะลงแต่ว่า
ครับ อืม
อืม
อีกสาเหตุหนึ่งเป็นสาเหตุดีที่ทำให้หุ้นขึ้นก็คือว่าหนึ่ง ม็อบวันที่18มิถุนายนเนี่ยต้องเรียกว่าเยอะกว่าที่คิดนะ 20,000 กว่าคน
อืม
อ่า
อืมครับ
คือถ้าเป็นคำตัดสินออกมาแบบนี้อาจจะถูกใจประชาชนเล็กน้อยอาจจะโอเคม็อบอาจจะไม่แรง
ไม่แรง
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือผมว่าเนี่ยน้ำหนักก็ไม่น้อยก็คือสถาบันในประเทศอ่ะ เขาไม่ชอบรัฐบาลปัจจุบันละการที่อะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนข้างการยุบสภาการเปลี่ยนขั้วเนี่ยสถาบันในประเทศหรือผู้กองเราจะซื้อมีแค่สองอย่างเนี่ยครับทำให้อินเด็กซ์เด้งขึ้นมา
อืม
อืม
อย่างไรก็ดีฮะไม่ควรไล่ในความเห็นของผมนะแล้วก็ วันนี้ถ้ามีของก็เป็นจังหวะดีครับในการ trading take profit เลยนะครับ
อืม
อืม
อื
อืมอืมอืม
มครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ย การเมืองยังเป็นปัจจัยกดดันสำหรับตลาดหุ้นไทยอยู่ไหมฮะหลังจากนี้
โอ้ก็จะกดไปเป็นเดือนเลยฮะผมว่ากดไปถ้าอย่างช้าก็อาจจะกดไปทั้งไตรมาส
อืม
เรามีทั้งชั้น14สวแล้วอันนี้คือศาลวินิจฉัยยังไม่สิ้นสุดนะฮะเราต้องรอดูว่าจะยังไง
ครับ
แล้วทางเพื่อไทยเขาก็รู้แกวเขาก็คุณชัยเกษมก็ออกมาแล้วว่าเขาพร้อมตีกอล์ฟกำลังวังชายังมี เพราะนั้นเนี่ยผมว่าการเมืองยังยืดเยื้อไปอีกนะครับแล้วตอนนี้คนที่รักษาการก็อาจจะเป็นท่านสุริยะนะครับก่อนที่จะมีโปรดเกล้าและกลายเป็นท่านภูมิธรรมอันนี้ก็ว่ากันไปผมว่าเรื่องการเมืองจะกดเซตไปอีกสักระยะนี่ไม่รวมไทยกัมพูชากับการเจรจาของไทยสหรัฐเรื่องภาษี
อืม ครับ
ครับครับ
ว่าเราจะเหลือเท่าไหร่เพราะว่าช้าเหลือเกิน 36% เนี่ยผมว่าที่คุณพิชัยบอกว่าเหลือ10เนี่ยอาจ จะดีไปนิดนึงผมว่าสหรัฐเขาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในการเจรจานะครับเพราะไทยเราเกินดุลกับเขาก็เยอะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นการเมืองทั้งการเมืองในประเทศการเมืองชายแดนการเมืองระหว่างประเทศ โอ้ยังเป็นปัจจัยที่กดเราไปเผลอๆผมว่า2 เดือนถึง1ไตรมาสเลยครับ
ครับครับ
อืม
อืม
คุณการครับเรามีการทำ
อืม
scenario ไว้หรือเปล่าครับอย่างเช่นสมมุติว่าก็ ถูลู่ถูกันกันไปแบบนี้แหละนะครับไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็โอเคงบประมาณผ่านสภาได้อะไรได้ใช่ไหมครับกับ ยุบสภา ถ้าเกิดถูลู่ถูกันไปอย่างเงี้ยตลาดเป็นยังไง ยุบสภาเป็นยังไง
อืม
รัฐประหารตลาดเป็นยังไง
จริงๆผมคิดว่าถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆก็ผมว่าก็ 1,100 เป็นแนวรับแนวต้านนะฮะ
ครับ
ก็ไม่หลุดไม่ขึ้นไม่หลุดไม่พ้นอะไรก็จะ
ครับ
วนกันไปตามข่าวดี
อ่า
ข่าวดีขึ้นมา take ลงมา1,080 1,070ซื้อใหม่1,100 1,100กว่าทุบลงมาถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้ายุบสภาผมกลับมองว่า กองทุนน่าจะซื้อนะในกองทุนที่เป็นผู้จัดการกองทุนในประเทศ
อ๋อ ครับ
มีโอกาส
ครับ
ครับ
ซื้อสูง
ครับ
แต่ถ้าเป็นรัฐประหารเนี่ยสิผมว่าอันนี้ก็แน่นอนนะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น
อืม อืม
worst case เกิดน้อยถ้าเกิดขึ้นหุ้นจะลงอันนี้ค่อนข้างชัวร์ครับกลับมองว่ายุบสภาเนี่ย
อ่าครับ
ผู้กองน่าจะซื้อ
อืม อันไหนสถานการณ์ดูดีสุดสำหรับตลาดหุ้น
เนี่ยเป็นสามมุมมองที่เรามองไว้นะครับ
ครับครับแต่ ดูแล้วสถานการณ์แบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้น
ส่วนตัวผมนะ
อืม ครับ
ผมว่ายุบสภาดีสุด
ยุบสภาดีสุด
ส่วนตัวอ่ะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเสียงของรัฐบาลเนี่ยก็ปริ่มน้ำแต่ก็จะมี
อืม อืม
ก็ปริ่มน้ำมันก็ปริ่มมาตั้งแต่สมัยชุดที่แล้วแล้วหรือเปล่ามันก็เสียงก็อย่างเงี้ยมันก็ไปกันเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะครับว่าไปกันเรื่อยๆเนี่ยหุ้นไทยมันก็ไม่ได้ไปเรื่อยๆกับเขานะหุ้นไทยเราจังหวะนี้ผู้คนมีตัวเลือก
ครับ ครับ
ถ้าโอเครัฐบาลไปต่อแบบนี้ GDP ก็ค่อยๆซึมๆไปแบบเนี้ย มันก็แค่นี้ฮะหุ้นไทยก็ขึ้นไม่ได้ 1,200ก็จะกลายเป็นอะไรที่เราไปไม่ถึงสักทีแต่ถ้ายุบสภาเริ่มเล่นกันใหม่
อืม
เอ๊ะตัวเลขฝ่ายค้านฝ่ายยุบรัฐบาลมันก็จะเปลี่ยนใหม่ถูกไหมมันก็จะเริ่มกันใหม่หมด อ่ะอันนี้กลับน่าลุ้นกว่าหรือเปล่า
อืม
อืม
ในความเห็นของผมนะ
ครับครับสถานการณ์แบบถูลู่ถูกังแบบมีการตบจูบกันไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับผมกรอบดัชนีเนี่ยจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ได้
ผมว่าแนวรับแรกก็ 1,060 ถึง 1,080 นี่คือแนวรับแรกครับว่าน่าจะแข็งพอสมควรผมว่าอยู่แค่นี้แหละถ้า
ครับ
นอกเสียจากว่ามีเหตุการณ์ใหม่หรือชุมนุมแรงๆ
อืม
อย่างนั้นไปเจอกันพันต้นๆ เป็นแนวรับทางจิตวิทยาว่าจะเปลี่ยนหลักหรือเปล่าจะ3หลักหรือจะ4หลัก
ครับอืม
ส่วนมาสุดท้ายคือ970อันเนี้ยผมว่ารัฐประหารก็เจอกันที่โควิดโล
โอ
นะครับซึ่งผมว่าน่าจะเกิดน้อย
้ อืม อืมอืม
ครับ
อืมครับ
แต่และแนวต้านนี่ มันไม่เกินเท่าไหร่1,200ได้ไหมครับ
แนวต้านนี่ผมว่าเอา 1,100 วันนี้ทรงดูสวยนะฮะดูสวยเปิดขึ้นมาบวกขึ้นมายืน
1,100 อ่า
1,107 จุดก็ยังดูโอเคต้านต่อไปก็ประมาณ 1,115 อันนี้ไม่น่ายากแต่ที่ยากคือ
ครับ
1,150 ตรงเนี้ยน่าจะยากไม่ต้อง
ครับ
1,200 นะเอาตรงนี้ก่อน 1150 พิซซ่าฮัทตรงเนี้ย
ครับ
เอาให้ผ่านผมว่าตรงเนี้ย น่าจะ ติดน่าจะติดตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านใหญ่
ครับผม ครับ คุณการครับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยกลุ่มธนาคารกับกลุ่มสื่อสารเนี่ยเหมือนว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรเลยแล้วก็ส่วนภาพรวมตลาดมีมุมมองอย่างไรบ้างให้กับนักลงทุนครับ
ก็เป็น sector ที่ฝรั่งคือต้องเข้าใจอย่างนี้ครับฝรั่ง
อืม
foreign ownership change เนี่ยเขาขายทุกตัว GULF เขาก็ขายถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
เขาเลือกถือแค่สวิชตัวที่ต้องขายเนี่ยสวิชมาแบงก์กับสื่อสารเหตุผลที่เขาขายหมดไม่ได้ก็มันเป็น
อืม
mandate ครับ mandate ของกองทุนก็คือว่าเขาต้องมีถือบ้างถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าต้องถือไทย 1% มันก็ต้อง
อืม
อืม
มีไทยอยู่มันก็ต้องมีไทยอยู่คำถามคือมีอะไรล่ะ
อืม
ก็มีแบงก์มีสื่อสารไว้อะไรอย่างนี้ที่ปลอดภัย
อืม ครับครับครับ
เพราะฉะนั้น sector อื่นๆถ้าเราไปดูนะฮะถ้าดูเป็น year to date SET มันลงเยอะจริงแต่แบงก์ลงแค่ 2% นะ
อืม
ในขณะที่ SET ลงมา20
ครับ
อืม
เพราะนั้นชัดเจนว่าฝรั่งขายก็จริงแต่มันขายแบบกระหน่ำขายก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันจะขายหมดพอร์ตไม่ได้เพราะว่าสมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆฮะกองทุนต่างประเทศกองทุน Passive Fund Emerging Market หรือกองทุน Passive Fund Asia ยังไงก็ต้องมีไทยอยู่ในนั้นอ่ะไทยต้องถือไทยอย่างน้อย 2% 5% มันก็ต้องมีถูกไหมเพราะนั้นเขาก็เลือกมีแบงก์มีหุ้นใหญ่มีสื่อสารอย่างนี้ดีกว่า
อืม
นะครับแล้วตัวไหนที่เขาไม่ชัวร์เขาขายทิ้ง
อืมครับครับครับ
ครับ งั้นแล้วคุณการพอจะมีหุ้นคัดให้นักทุนเล่นในช่วงนี้ไหมครับผมว่าเพราะว่ามองแล้วว่าดัชนียังอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยครับผมกรอบแคบอะครับ
อืม
ผมว่าช่วงนี้เลือกเยอะยิ่งเลือกยิ่งผิดเพราะนั้นเราก็เลือกตามฝรั่งฮะ
ครับ
ขอแบงก์ตัวหนึ่งครับ
อืม
KTB
อืม
อ่า
ผมว่า KTB จะมีข่าวดีเรื่องการบินไทยด้วยนะเพราะว่าถ้าสมมติการบินไทยกลับเข้ามาได้เนี่ยจะมีการกลับรายการ
ครับ อ่า
แล้วปันผลก็ชัดเจนอยู่แล้วปันผลมันสูงทุกตัวแหละในตลาดตอนนี้แต่ปันผลที่ยืนระยะได้เนี่ยคือแบงก์
ครับ
ขอมีแบงก์ตัวหนึ่ง ขอมีสผ.อีกตัวครับเป็นตัวป้องกันพอร์ตเราเวลาเขาทะเลาะกันไม่ว่าจะใครทะเลาะอะไรก็แล้วแต่
อ่า
น้ำมันเด้งปุ๊บหุ้นไทยลงหมดสผ.จะยืนให้พอร์ตคุณได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าลงมาแรงมากจากการขายของนักลงทุนสถาบันที่เป็นต่างชาติก็คือ GULF แล้วคุณสารัตก็รับของตลอดผมว่า
ครับ
GULF ยังเป็น growth play ที่เรายังชอบไม่ต้องเลือกเยอะ3ตัวก็พอแล้วสำหรับหุ้นไทยขึ้นไปก็ขายแบงค์ทำกำไรบ้างขายสผ.ทำกำไรบ้างอะไรอย่างนี้ท่านอยากจะมี growth ก็มี GULF ไว้นะครับ
อื
อืมอืม
อืม
มอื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 มเอานะฮะ
ครับ
สุดท้ายนี้คุณกันแนะนำแฟนๆแก๊งสี่โมงเย็นว่าควรจะวางแผนกลยุทธ์ในพอร์ตยังไงดีฮะช่วงนี้
ผมว่าการถามดีฮะผมว่าจุดเนี้ยฮะคือมันก็มีข้อดีข้อเสียของหุ้นไทยนะจุดนี้นะฮะคือ
ครับ
1,060 ถึง 1,080 เราเห็นมันมาหลายรอบแล้วป้วนป้วนเปี้ยนแล้วก็เด้งขึ้นมาตลอดเด้งเด้งเด้งมาตลอดมันแสดงให้เห็นว่าก็แข็งแล้วล่ะสำหรับแนวรับตรงนี้
อ่า ครับ
แต่แน่นอนขึ้นคงขึ้นไม่ได้คำถามคือผมเจอคำถามหลายอย่างมากนะครับของนักลงทุนเนี่ยว่าเฮ้ย ฉันติดหุ้นตัวหนึ่ง
อืม
หลายหลายคนเลยติด50 บาทตอนนี้เหลือ10 บาทบางตัวติดเหลือ5 บาทด้วยซ้ำจาก50นะหรือโอ้โหจากเป็น10กว่าบาทเหลือ3 บาท4 บาท คำถามคือ จะแก้ยังไงอะแบบเนี้ย5 บาทกลับไป50เนี่ย10เด้งนะ ถูกไหม5 บาทกลับไป50เนี่ย10เด้งแล้วกลับไปตรงนั้นเนี่ยแค่คืนทุนเพราะนั้นตรงนี้เป็นจังหวะที่ถ้าใครอยากจะเริ่มใหม่ คัดแล้วซื้อหุ้น3ตัวที่ผมบอกนะผมว่าผมคิดมาให้แล้วนะแล้วซื้อตรง cut loss ไม่ได้แปลว่า เราแพ้นะ ถ้าเรา cut แล้วเราเลิกนะเราแพ้แต่ถ้าเรา cut แล้วเราเล่นใหม่เนี่ยแปลว่าเรายังไม่ยอมโอกาสชนะยังกลับมายังเป็น 50-50 เพราะนั้นอยากฝากไว้ครับว่าใครก็ตามที่คิดว่าโอ้โหฉันขาดทุนมา70 50% แล้วฉันต้องถัวตัวเดิมเฮ้ยคิดดีๆก่อน
อืม
เล่นใหม่ดีกว่าไหมง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ
อ่าโอเคผมว่าได้มุมมองที่ดีนะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ